สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้จะไม่สอนคำใหม่นะครับ แต่ว่าจะพูดถึงหลักพูดในภาษาฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งตอนที่คนไทยพูดภาษาหรือเรียนภาษาฝรั่งเศสหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ คนไทยจะดูแลดีๆว่าจะมีสำเนียงเดียวกัน แต่ว่าจริงๆไม่ค่อยมีประโยชน์ เพราะว่าตอนที่ใช้สำเนียงในภาษาไทยจะใช้จะใช้สำเนียงให้มีความหมายสระสั้นหรือสระยาวหรือแบบอะไรที่เป็น เสียงตรีเสียงเอกอะไรสักอย่าง แต่ว่าจริงๆในภาษาฝรั่งเศสก็จะใช้สำเนียงให้ชัดเจนความรู้สึก ซึ่งในภาษาฝรั่งเศสไม่เคยมีประโยชน์ให้ดูแลดีๆสำเนียงนะครับ เพราะว่าจะใช้จะใช้สำเนียงให้มีความรู้สึกไม่ใช่ความหมายนะครับ โอเคเดี๋ยวทุกคนฝึกดีๆแล้ว เจอกันข้างหน้าในวิดีโอใหม่ บ๊ายบาย.